สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ EM จากเศษผักและผลไม้นะคะ วันนี้จะใช้ผักและผลไม้นะคะ ผักนี่จะเป็นเศษผักที่เราทำอาหารทุกวันทุกวันนะคะเพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆคนไหนมีผักอะไรก็ใช้ได้นะคะ ผักที่ใช้ในวันนี้ก็จะใช้อัตราส่วน 3 กิโลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีกากน้ำตาลนะคะที่เราทำเองนะคะ ที่ดิฉันสอนทำไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ กากน้ำตาลใช้ 1.5 ลิตรนะคะ อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใช้ 250 ซีซีนะคะ น้ำเปล่าในวันนี้จะใช้อยู่ที่ 7 ลิตรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มละลายกากน้ำตาลกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้ตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 250 ซีซี แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนก่อน หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นน้ำอ้อยนะคะ ตามด้วยผักนะคะ 3 กิโลกรัม ในนี้จะมีผักกาดแตงกวาถั่วฝักยาวฟักนะคะ แล้วก็ทับทิมนะคะ แล้วก็ฟักข้าวนะคะ แล้วก็เปลือกมะนาวนะคะ เพื่อนๆใช้ผักอะไรก็ได้นะคะ ที่ใช้ในครัวเรือนของเรา ผักเศษเหลือๆค่ะ เหลือจากการทำกับข้าวในแต่ละวันนะคะ แล้วก็กดเขาให้จมนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดี มองไม่เห็นแน่เลย เดี๋ยว ขยับหน่อย นี่นะคะเพื่อนๆ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน จะบอกว่าหอมมากเลย หอมน้ำอ้อย ถ้าเพื่อนๆมีผักอีกก็สามารถใส่ได้อีกนะคะ พวกผักผลไม้นะคะ เปลือกผลไม้ต่างๆ สามารถมาใส่ได้อีกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตัวนี้หมักทิ้งไว้แค่7วันก็สามารถนำมาใช้ได้ หรือจะให้ดีหมักนานกว่า7วันก็ได้นะคะ เป็นเดือนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ตัวนี้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จุลินทรีย์จะช่วยย่อยไวขึ้นนะคะ สามารถนำมาใช้ได้ไวขึ้น อันนี้ก็เป็นการ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อนๆต้องหาฝามาปิดไว้นะคะ กันแมลง กันมดเข้าไปวางไข่นะคะ กรณีที่ไม่มีฝานะคะ ก็ใช้ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ใช้เชือกมัดนะคะ ของ EM ที่เราทำในวันนี้นะคะ ช่วยเร่งต้นเร่งใบ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะคะจนช่วยป้องกันเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียนะคะ ทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง และปรับสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ได้อีกด้วยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แล้วอีก7วันเราค่อยมาเจอกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าเขาจะเป็นยังไง สวัสดีนะคะเพื่อนๆ นี่เราจะพาเพื่อนๆมาดู ชมหน้า EM จากเศษผักผลไม้ที่เราหมักไว้ได้7วันนะคะ อันนี้เขาจะเป็นราขาวนะคะ สาเหตุที่เกิดราขาวนี่ก็น่าจะเป็นเนื่องจาก ตอนหมักอะค่ะใช้ถั่วเยอะมากเลย ถั่วฝักยาวนะคะในถั่วเขาก็จะมีก๊าซไนโตรเจนสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำให้เขาดูนะ ตักสีให้ดูสีน้ำ กลิ่นจะหอมเหมือนผักเสี้ยนดองเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ EM ของเรานะคะ สีจะไม่เข้มเหมือน EM ที่ซื้อ ตามท้องตลาดนะคะ เพราะว่าตามท้องตลาดเขาจะเป็นกากน้ำตาลที่มีสีเข้มมากเลย อันนี้คือ กากน้ำตาลที่เราทำเองนะคะ โดย ใช้น้ำตาลทรายน้ำตาลอ้อยนะคะ ในการเคี่ยว ต้มให้เดือด นี่นะคะ EM ของเราใช้ได้นะคะ เห็นราขาวๆอย่างนี้ไม่เป็นอันตรายนะคะเพื่อนๆ ดีนะเพื่อนๆ จะให้ดูอัตราการใช้นะคะ นี่คือ EM ที่เราหมักจากเศษผักผลไม้ในครัวเรือนของเรานะคะ ที่ใช้กากน้ำตาลเป็นตัวหมักนะคะ บวกด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กากน้ำตาล 1.5 ลิตรนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 250 ซีซีนะคะ อันนี้คือน้ำเปล่า 20 ลิตรนะคะเพื่อนๆ พอดีขาตั้งกล้องหักนะคะ เลยต้อง ถ่ายอย่างนี้นะคะ และนี่คือต้นหอม ที่ปลูกเองนะคะ ต้นหอมที่แม่ค้าเขาทิ้งแล้วนำมาปลูกนะคะเพื่อนๆ นี่คือผลงานนะคะ นี่คือต้นถั่วพูนะคะ เมื่อ 7 วันที่แล้วใช้ จุลินทรีย์น้ำข้าวบูดนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยจุลินทรีย์น้ำข้าวบูดที่เราทำเอง เขาแตกกอใหม่นะคะ เนี่ยงาม ต้นหอมนี่ฟื้นก็เพราะจุลินทรีย์น้ำข้าวบูดนะคะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาจุดนี้ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง อัตราการใช้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นราขาวนะคะ แต่ไม่เสียนะคะเพื่อนๆ มีเวลาเดี๋ยวก็จะกรองใส่ขวดอีกทีหนึ่งนี้ ไม่มีเวลาค่ะ เดี๋ยวจะใช้แล้ว อัตราการใช้นะคะ 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรนะ รดยามเย็น คนด้วยมือนี่แหละค่ะ หอมมากเลยค่ะ เหมือนผักเสี้ยนดอง <laughs> เหมือนพวกผักดองนะคะที่เราดองไว้กินเอง นี่เรา ไม่มีฝาค่ะ ต้องใช้ถุงพลาสติกคลุมนะคะ แล้วก็ใช้เชือกมัด อันนี้คลุมเขาไว้ก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวจะใช้รดต้นไม้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขอตัดภาพแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ